ผู้ที่มีบุญบารมีมาเกิด ไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายบัตรประชาชน หรือในเบอร์โทรศัพท์ก็ตาม หกเก้าหนึ่ง เป็นการเรียงร้อยว่ารหัสนี้เป็นคนที่มีบุญวาสนา พระสุขให้พร วาจาเป็นทรัพย์ พระเกศคุ้มภัย จอมขวัญดั่งมนตามหาเสน่ห์ มีดาวสุภโชคเปิดโอกาสให้ได้รับการงานการเงิน เพราะฉะนั้นผู้ที่ใช้เลขนี้ หกเก้าหนึ่ง เป็นคนที่ได้รับเงินทองฟ้าดินมีความเที่ยงธรรมดังพระอาทิตย์ เมื่อใดก็ตามที่จิตใจภายนอกดูอ่อนโยน แต่ภายในเขามีความที่แข็งแกร่งอยู่ภายในจิตใจ มีความเมตตาต่อคนที่ยากลำบาก ทำให้มีโอกาสได้มีชื่อเสียงโด่งเด่นดังไปทั่วโลก โอกาสภายภาคหน้าได้รับการเชิญเจรจาพูดคุยค้าขายระหว่างต่างประเทศ เพราะมีเลขของ เก้าหนึ่ง โด่งเด่นดังสนับสนุนการงานบริวารมั่นคงดี ใครที่เข้ามาในฟังในคลิปนี้เป็นความเชื่อโดยส่วนบุคคลและเป็นองค์ประกอบในการจัดเลข ถ้าเมื่อใดก็ว่าเมื่อใดก็ตามที่วางตำแหน่งผิด ความหมายที่บุคคลถัดไปก็จะผิดเช่นเดียวกัน